เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ลิด
เล่นหยัง
พ่อแม่พี่น้องกินบ่แม่น้อง
อ่ะปินนามาสบายดีไหม
อืม
เร็วๆปินนามา
เป็นหน้าบ่
ปินนามาสบายดีไหม
คือสบาย
อ้าวแม่เปิดคลิปนี่
เปิดมาแล้วมันจะสบายนะ
ปินมาก่อน
นะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นบมือดีๆเอาไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องออกมาลกหน้าเด้อ
อืม เชิญเด้ออกมายัง
ออกมาลกหน้า
อืมอันนั้นเด้ยายัง
หน้าหน้าเรื่อง
อย่าเหลือง วันนี้ฉันไม่ได้ไปไซบ่
บ่ จะอยู่เหินที่ลงวุ่นมืออื่น
น้องบุญ บุญสิเหรอ
บุญว่าบุญเรือว่า บุญหูจัก จักบุญเบลอบุญแล้วจัก
บุญแล้ว
บุญ บุญโรเตอร์
อ้าวกราบสบายดีเพื่อนพี่น้องสบายดีเอฟซี
บุญโรเตอร์พี่น้อง
ทุกๆท่านเด้อบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าเนาะเพื่อนพี่น้อง
เดินไป ปิ้ง
มื้อนี้สาวหลิงก็ออกมาลกหญ้าอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยยังประมาณสองนานเนาะ อ่าก็จะเป็นผักของเฮาเนาะ
เลี้ยง
หืม
โคมขึ้นใหญ่แท้
หืมใหญ่แล้วเอาตัวใหญ่ให้ เบิ่งสภาพหญ้าเพื่อนพี่น้องเอ้ยสิให้ผักงามได้จังใดเนาะ อันนี้คือเอามาให้อาเซิร์ลินเนาะฮะ
ลิง คือเรื่องคือลึก คือลึกไก่ใหญ่
นั่นแล้ว
ไก่ใหญ่เห็นหัวบักใหญ่
อาเซินอยากนอนอาเซินนอนถ่าเราเด้อ
ลิง อืม มันออก
อืมอยากนอนแหละนอนโลดรับโลด
ดักตาเลย
มื้อนี้เขาก็ออกมาลินกับอาเซินอยู่นะเพื่อนพี่น้องเอามาลกหญ้าเนาะอยากให้มันแล้วไวๆเพื่อนพี่น้องเอ้ย
น้อง
เพราะว่าสลิงก็เอาควายเขาหุ้มแล้วแล้วก็ออกมานาต่อ
โอ้ลิง ลิงเอ้ย
หืม
เห็นแล้วพันไง
อืม
ได้พันตีกัน
สลิงก็สิลกแบบแดดๆแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องแล้วสลิงก็จังสิพักผ่อนเนาะเพราะว่า หายามว่างของตัวเองนี่แหละมาลุกเนาะ
ลิงไก่พันตีกัน
อืมอืมอืมเดี๋ยวแม่ขอตัวไปลุกหญ้าเดี๋ยวจะลินทาเด้อ
อืม ไก่พันช่วงโตนี่
เสียเอาหญ้ากับเพื่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลกเนาะเสียเอา หญ้าไม่ได้กอบักใหญ่บักใหญ่พ่อพี่น้อง อืม จะพักว่ะ โอ้ย แดดไม่ได้พาพี่น้องเอ้ย หลายขนาดเนาะ นี่ ยังบ่อึดแล้วพัก น้ำนี่แห้งมีแต่หญ้าเนาะบ่มีหดผัก ห่างกันอย่าง ฝนน้ำ ไปพี่น้อง อ่า ใหญ่หลายขละเนาะ ผักกระโจนบ่งามค่ะพี่น้องเอ้ยจะได้ขายน้ำหมูอยู่บ่ หญ้าก็บักใหญ่บักใหญ่นะ เฮ็ดผักได้หญ้าค่ะพี่น้อง หือ อ้าวเอาเส้นก็จะออกมา ย่อขึ้นย่อขึ้น ออกมายังอะ มา เสียดปักมือเด้อ เสียดก็ออกมานำแล้วบัดนี้นะ เป็นหาพ่อพี่น้อง ออกมาเอายัง
เจ้า
มาคอยเห็ดยัง
อืม
แดดนี่ ลกหญ้าขึ้นมาทั้งนี้พัดรับปะแล้วไปพี่น้องเอ้ย ตื่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ตื่นแม่ว่าวเนาะพูดพี่ตัวลุกมานั่งลิ้นแล้ววะนี่
อืม
หืม
น่ากินให้เลย
โอ้ยอากาศร้อนมันก็เหี่ยวแล้ว
เนาะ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 ไม่เอาบอก
อืม ลูกหญ้าได้อันครึ่งนานไว้พี่น้องเอ้ย เสียหญ้าได้ครึ่งนานเนาะ มันเป็นตอนเที่ยงแล้วมันรู้สึกว่า เมื่อยนั่นแหละเนาะสลิงก็เลยขึ้นมาพักผ่อนเนาะแนมมาเห็นอาสลาบจ้อยๆอยู่ให้พี่น้องอยู่อู่นี่เนาะ สลิงขึ้นมาเพราะว่าตื่นพุดผิดโลด สลิงก็เว้าดังโพด แม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกระบาบอาสนนี่สิเลยละสนแข่งจะได้ลูก หรือว่าหยอกกันทอรถดาดพ่อแม่พี่น้องสลิงก็ลืมเบิ่งให้มึงนั่นนี่
นี่ นี่มันบักน้ำดำนี่
ทอรถดาดจนว่าโพงฮะ
นี่ บักน้ำนิ่งอ๋อครับนิ่งนิ่งนี่
อือ ฮะ
น้ำมันน้ำดำนี่
อืม
อืมดำ
หยอกกันเอามาออกได้หมดในตีนน่ะ
ดู
พูนเต็มอยู่ในตีนน่ะ หมดหลายหลายพ่อแม่พี่น้องแห้งเพิ่นกินขนมแล้วเพิ่นปะแถวนี้เนาะ
นี่มันอย่างเขามาเร็วก็มาตึกสิ ทำ
ตึกเชีย
ทำตึกสิ กองไว้น้ำมันตึกกินโล
อืม
กองไว้น้ำมันตึกก็
สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบ้านพีนคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอกันคลิปใหม่เนาะ มื้อนี้สาวลิงก็ลืมบอกข่าวดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวลิงผ่านแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่ผ่านหมดเนาะ ชั่วโมงการหับชมสาวลิงแม่นยัง สองพัน ปลายชั่วโมงเนาะ <laughs> ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปให้สาวลิงจนจบหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าชั่วโมงสาวลิงยังบ่ผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบมุขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะที่เข้ามาติดตามรับชม และเข้ามา เบิ่งจนจบคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเสยเด้บัดนี้เนาะ มันแดด สลิงกา ประตูตัวนี้นี่ใครกว้างบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากเอารถเข้ามาจอดอยู่ห่มก็บ่ได้เนาะแต่จะจอดก็ภายน้อยๆอะนะ
ดึง
กะหืม
นึกนอนหนาก็เลยเพิ่มนั่นหอยไม่น่ะ
อืม
อ่านี่ก็เลยเพิ่มเลย
ได้แล้วอ่าพอกันคลิปใหม่พ่อพี่น้อง
ดึง แล้ว